กลับมาแซะกันต่อนะเรื่องราวอย่างงี
เป็นยังไงบ้างถามหน่อยป้กติแล้วชอบแนวนี้ไหมโดยส่วนตัวชอบแบบไปเที่ยวแล้วแบบก
เดี๋ยว ขยายความให้ลุงเขานิดนึงชอบ
างเต็นท์นอนแบบริมน้ำอะไรเงี้ย
ก็นี้ชอบไงก็นี่จะทำที่ข้างเจอาร์กรีนไงกำลังโอ้โหกำลังปรับดินอยู่อีก4 เดือนนะเสร็จแล้ว
แล้วจะทำเป็นเต็นท์เหรอ
ทำเต็นท์
แล้วทำกางไว้เลยหรือว่าให้คนไปกางเองพี่
ไม่กางไว้เลยแต่บางเต็นท์น่ะมันต้องกางไว้เลยมันเก็บไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเต็นท์ใหญ่เต็นท์โดมอะไรพวกเนี้ยเต็นท์พวกเนี้ยมันจะเป็นไม่สามารถเก็บแต่เราจะมีผ้าใบขึงไว้
อืม อ่า
อ่า
อืม
ขึงกันฝนกันแดดกันอะไรถ้าไม่ขึงไม่อะไรไว้มันก็จะเจอเชื้อราเจอแดดเผาฝนตกมันก็จะเต็นท์มันก็ปีเดียวก็พังแล้ว
อ่า
นี่ไงเหมือนกับนักท่องเที่ยวรายหนึ่งที่เพิ่งไปที่จังหวัดน่านมาเนี่ยนะคะแล้วก็รีวิวที่พักค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกว่าวางแผนท่องเที่ยวอยากจะ slow life นะคะสายแคมป์สักคืนหนึ่งเลยหาที่พักจาก Facebook นะคะ
อืม
เจอเต็นท์กระโจมริมน้ำ
อืม
รีวิวดีงามมากมีการให้จองประมาณ13หลังเราเป็นกลุ่มแรกที่จองเลยเลือกได้ว่า 1-13 นั้นจะเลือกหลังไหนเราเลยเลือกหลังที่1กับหลังที่2เพื่อไม่ต้องวุ่นวายกับใครขับรถขึ้นภูเขาไปสักประมาณ2ชั่วโมงค่ะ
โอ้โหไกลนะ
โอ้โห
ไกลมากเลยเนาะขึ้นเขาที่2 ชั่วโมงเนี่ยข้ามจังหวัดเลยอะ
ไกลอยู่นะ ใช่ ถึงที่พักประมาณบ่าย 3ที่จองไปเนี่ยนะคะคือ 1,700 บาทนอนได้ 2-3 คนต่อ
หนึ่งหลัง
ประมาณ2หลังเนี่ย
อ่า
2-3 คนก็นอนกระจายกระจายกันไป
เขาบอกว่า พอไปถึงหน้างานได้เต็นท์เล็กนอน2คนนะ1 หลังแล้วก็
อืม
อืม
เต็นท์ใหญ่นอน4คนอีก1หลังนะเรื่องขนาดเนี่ยพอรับได้อ่ะไม่เป็นไรไม่โวยวายถึงจะไม่ตรงปกแต่พอขนของเข้าเต็นท์แล้ว
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
หงายท้องนอนเล่นบนเตียง สิ่งที่เราเห็นคือ ราค่ะลองดูฮะนี่คือภาพ ไม่ใช่อ่านนะ <laughs> ให้ดูภาพเมื่อกี้
เดี๋ยวนี่เหรอ
นี่ เนี่ยเลย
ดูดีขนาดนี้
มันอยู่ตรงไหนอะมันอยู่ตรงไหนของเต็นท์อะ
ในเต็นท์ในเต็นท์
มันอยู่ในเต็นท์เลยทั้งหมดนั่นนะพี่ที่มันเป็นขาวๆอ่ะ
มุมไหนอะ เฮ้ยอย่างนี้ครับอย่างนี้ไม่ได้แล้ว
มันออกดอกเป็นสปอร์เป็นใยฟูขึ้นมาเลยนะฮะเขาบอกว่านี่แหละ
เหรอ
อันนี้ไม่ใช่ลวดลายเต็นท์นะคะ
คือ ที่สำคัญคือราที่ว่านี้ไม่ได้เป็นราจุดๆนะคะแต่เป็นดวงๆที่พร้อมจะ
ค่ะ
เดี๋ยว
ออกดอกออกผล
มันข้างนอกหรือข้างในอะข้างในเหรอ
ผมว่าข้างในอ่ะ
ข้างในไม่ได้ข้างในกิ้งไปก็โดนลาดิ
ข้างใน อันนี้ ก็โดนนะ
มันอยู่บนหลังคา
อันเนี้ยเนี่ยดูเนี่ย
เออ
อยู่บนหลังคา
ก็ไม่ใช่ก็มันอยู่ขอบๆด้วยนะเวลากิ้ง
บนหลังคาก็มี
ใช่
ไปมันก็จะโดนลาเหรอ
เขาบอกว่าขยงขนสุดๆเขาบอกว่าพี่สะใภ้กับลูกชายเลยขึ้นไปส่วนกลางนะพอเห็นปุ๊บก็เลยกลับขึ้นไปที่ส่วนกลางถามเขาว่าพี่ครับเต็นท์มันเป็นแบบนี้เปลี่ยนเต็นท์ให้ได้ไหมแบบนี้มันนอนไม่ได้หรอกจริงๆมันคือนอนหายใจเอาลาเข้าไปอ่ะ
เออ
ส่วนพนักงานก็เลยสวนขึ้นมาเลยบอกว่านอนได้ก็นอนนอนไม่ได้ก็เอาเงินคืนไป
ว่า
มันคล้ายๆกับอะไรก็ดีบุ๋มก็ว่าดีอย่างเงี้ยหรอ
ไม่ใช่คนละเรื่องกันเลยเธอ
คนละเยอะ นอนได้ไหมถ้านอนไม่ได้ก็มันคล้ายๆกันอะไรหรือเปล่ากินได้ก็กินกินไม่ได้ก็โยนทิ้ง
กินไม่ได้ก็โยนทิ้ง
ก็เททิ้ง
ไป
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 เหมือนอาจารย์ยิ่งศักดิ์
<laughs> เออ
น่าสงสัยจะติดตามอาจารย์เนี่ย
ค่ะ
จากนั้นสุดท้ายพอตอบมาแบบนี้ มันทะเลาะไหมล่ะมันก็ต้องทะเลาะสิแต่พนักงานที่เป็นคนพูดเนี่ยเดินหนีเข้าไปหนีไปเลยอ่ะเข้าครัวไปหลังร้านเลย
ใช่ ใช่สิเขาไม่ใช่เจ้าของอ่ะ
ค่ะ เออ
ใช่สุดท้ายเขาก็เลยส่งพนักงานอีกคนหนึ่งออกมาเคลียร์นะฮะบอกว่างั้นย้ายไปอีกเต็นท์หนึ่งที่ใหญ่กว่าแล้วก็ขอโทษแทนพนักงานคนนั้นพวกเราก็เลย
อืม
ช่างมันเถอะนอนนอนละตื่นแล้วจะได้กลับบ้านนะครับเต็นท์ที่ย้ายไปเนี่ยใหญ่กว่าก็จริงนะครับแต่ว่าตั้งอยู่หน้าห้องน้ำซึ่งเป็นห้องน้ำรวมอีกแล้วน้ำห้องน้ำก็ไหลผ่านเราด้วยอุ้ยตายแล้วน้ำห้องน้ำไหลผ่านเลยเหรอถึงขนาดนั้นเลยเหรอมันไม่ได้ลงสู่ระบบ
อืม <laughs> ใช่ใช่ใช่น้ำห้องน้ำอ่ะเสร็จแล้วมันก็ต้องลงออกจากท่อสิมันไหลผ่านเต็นท์เลยเหรอ
เออ
นั่นน่ะสิน่ากลัวจังเลย
เดี๋ยวเขาถ้าไหลผ่านเต็นท์เขาให้เอาลงน้ำเหรอ
ฮะ
เพราะเขาบอกว่าเต็นท์อยู่ริมน้ำไง
ไม่รู้อ่ะ มันก็เป็นไปได้นะคือแบบอาจจะอาบน้ำแล้วออกมาเลยไหล
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาห้ามนะเขาห้ามนะน้ำเสียนะห้ามลงคลอง
เขาจริงๆเขาห้าม ใช่มันต้องผ่านบ่อบำบัดถูกไหมคะ
ลงคูคลองอะไรก็แล้วแต่ ใช่
นั่นน่ะสิก็ถึงเมื่อกี้ถึงเฮ้ยออกมาไงนะอ่ะเขาบอกว่าสุดท้ายพอมาเจอแบบนี้ก็เลยไปนั่งคุยกันว่าแบบอ่ะแค่นอนแล้วกันเพราะว่ามันดึกแล้วเงี้ยนะ
เออ เออ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยว6 โมงเช้า
ขี้เกียจทะเลาะแล้ว
อ่ะ6 โมงเช้ากลับเลยจะไม่อาบน้ำแล้วไม่กินข้าวแล้วจะไปอาบน้ำตามโรงแรมชั่วคราวระหว่างทางเอาดีกว่าแต่อยู่ดีก็คุยกันเล่นว่าออกเลยไหมสุดท้ายตัดสินใจว่าออกเลยทุกคนก็เลยไม่ได้นอนแล้ว
เออ คืนนั้นไม่นอนแล้วไม่รอเช้า
ทิ้ง สุดท้ายตัดสินใจเปลี่ยนใจ
ไม่เอาแล้ว
แต่มัน2
ออกเลย
ชั่วโมงนะ
เขาบอกเขาออก2 ทุ่มลงมาก็4
ทั้ง
ทุ่ม
เออ
อ่ะแต่พูดตรงๆนะเป็นอันนั้นออกพี่
ก็เยอะ
ฮะ
เป็นอันนั้นออกอ่ะไม่กล้านอน
ไม่ <chuckles> ถ้าเป็นอัน
แต่ว่ามัน
เหรออันออกตั้งแต่ เต็นท์แรกแล้ว
แต่ไม่ใช่ออกตั้งแต่ไปเห็นเจอไปเจอรางขึ้นทางขอบเนี่ยที่มันนอนไม่ได้
เออ
นี่เธอฉันจะบอกว่าฉันเป็นคนถึกทุยอยู่ที่เธอคิดมาก
น่ะ
ฮะ
ฉันนอนป่านอนอะไรอย่างงี้ฉันนอนสุดฤทธิ์
นอนได้นะ
นอนไม่แต่เจอแล้วเจออย่างเงี้ย
เลยนอนได้นอนได้
แล้วเจออย่างเงี้ย
แต่ถ้าเจออย่างนี้ไม่ได้
ไม่ถ้าเจอทนได้แต่ผมรู้สึกว่ามันอันตรายต่อสุขภาพ
นะอันนี้นะสันนิษฐานนะคนทำธุรกิจคือเจ้าของเนี่ย
อืม อืม
อาจจะไม่ได้สนใจอะไรแล้วเป็นธุรกิจที่แบบว่าหางๆที่เขาดูแลแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ให้เด็กๆมันดูแลแล้วทิ้งแล้วไม่ได้ไปแล้วก็ไม่ได้จัดการอะไรทั้งนั้นเลย
ครับมันเป็นไปได้คือถ้าจะมองอย่างคนที่ทำธุรกิจด้วยแล้วเข้าใจ
อืม
อ่า
นะ
ค่ะ
ผมคิดว่าคุณคงจะปิดมาสัก2 ปี
ใช่
ใช่ป่ะแล้วคุณเปิดมาปุ๊บเพิ่งจะได้ทำเงินแต่การที่เป็นแบบนี้มันไม่ได้แปลว่า เราต้องยอมรับสภาพอะไรก็ได้นะเมื่อคุณเปิดมาคุณต้องรักษาคุณภาพของคุณให้ได้คือเข้าใจว่าช่วงที่ผ่านมายากลำบากหรือแม้แต่พนักงานอาจจะแบบที่ผ่านมาอาจจะลำบากมากอ่ะหรือนะตอนนี้ตอนที่เขากลับมาสมมตินะกางเต็นท์ตรงนี้เคยมีพนักงาน10
อืม
คนนะตอนนี้อาจจะเหลือแค่2
ค่ะ
คนแต่ทำเท่า10 คน
อ่า
อืม
มันเป็นไปได้เขาก็เลยหงุดหงิดกัน
เขาก็เลยแล้วเขาก็ทำให้ทั่วถึงด้วยแล้วเจ้าของก็ไม่มาดูแล
อา
แต่ทั้งหมดมันต้องเข้าใจและคุณต้องไม่โมโหใส่กันและรับผิดชอบ
ถูก
คือต้องแยกแยะเรื่องนี้ให้ออกซึ่งเรื่องนี้ครับโอ้โห
อืม
คอมเมนต์
คนมารีวิว
ชาวเน็ตมีไหม
เพียบเลยค่ะไม่ว่า
คอมเมนต์
เข้า
บอกว่า
มหาศาล
ข้างใคร
ตื่น ตื่นมาเห็ดจะงอกบนหัวเปล่าน่ากลัวมากเลยบางคนบอกการเดินทางไปที่ไปไกลไกลๆไปเที่ยวเนี่ยนะคือเราก็คาดหวังอยู่แล้วว่าที่พักต้องดีบริการต้องดีแต่สิ่งที่ได้รับก็คือแย่มากทั้งที่พักและบริการเห็นใจเลยนั่งรถไปกันตั้งไกลดันมาเจออะไรแบบนี้ค่ะ
<chuckles> เออ
หรือบางคนบอกว่าอุ๊ยเอาเปรียบผู้บริโภคไปป่ะน่าจะใส่ใจบริการมากกว่านี้นะบางคนนี่คือความฝันของเขาเลยนะที่จะแบบ เดินทางมาแบบนี้แล้วเจอแบบนี้เซ็งนะจ๊ะอ่ะก็จริงแหละนะฮะเขาบอกว่าเรื่องเต็นท์น่ะเราไม่รู้สึกว่าแย่เท่ากับปากพนักงานอันนี้อันเห็นด้วยว่ะพี่
อืม ค่ะ
อะฮะ
เอาจริงๆคือเข้าใจว่าความผิดพลาดเกิดขึ้นได้มันอยู่ที่การรับมือ
ใช่ๆ ถ้าเกิดสมมุติว่าพนักงานขอโทษจริงๆค่ะแล้วหนูไม่ได้ทำแล้วหนูไม่สบายหนูโทษทีอะไรแต่ไหว้ไว้ก่อนเลยนะเขาจะอารมณ์เบาขึ้นอีกหน่อย
อืม ใช
หรือเผ่ลอๆนอนคืนนั้นด้วยนะ
อ่ะพี่จริงๆเราอ่ะพี่ทำร้านอาหาร
เออ ใช่
อืม
อันทำเรือ
อืม
เออ
เราความผิดพลาดมันเกิดขึ้น
เกิดขึ้นได้ตลอด
อยู่แล้วแต่อยู่ที่พี่เคยเจอ การรับมือไม่ผิดพลาดของพนักงานวะล่ะ
เออก็เจอบ่อยมากล่าสุดก็เจอ เออ
<laughs> ใช่ไหม
ใช่
แล้วเวลาเจอทีบอกโอ้โหตายแล้วทำไมแกไปตอบเขาแบบนั้นล่ะอย่างเงี้ย
ใช่
เออก็มี
เราก็จะต้องขอโทษขอโทษและก็ขอโทษ
และที่สำคัญทางรีสอร์ทเองนะคะก็ออกมาโพสต์เช่นเดียวกันนะคะว่าตอนนี้เราพบปัญหาก็คือ 1 กระโจมเป็นเชื้อรา 2 การบริการของพนักงาน
อืม
3 เบอร์โทรส่วนกลางติดต่อยากซึ่งตอนนี้เราได้แก้ไขปัญหาแล้ว
อืม
1 จัดเก็บกระโจมที่เป็นเชื้อราเปลี่ยนออกเอาตัวใหม่เข้ามาแทนที่
อืม
2 ตักเตือนและเตรียมอบรมพนักงานให้มีบริการที่ดีขึ้น 3 ปัจจุบันที่พักทั้งหมด 8 ที่ของเราใช้เบอร์ส่วนกลางเป็นเบอร์เดียว
อืม
ทางเราจะรีบเพิ่มเติมในส่วนของเบอร์ติดต่อและเพิ่มพนักงานแอดมินเพื่อรับสายได้ไวยิ่งขึ้นค่ะ
ครับทางเราเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขอสัญญาว่าจะรีบเร่งแก้ไขในทุกส่วนงานที่มีปัญหาเพื่อไม่เกิดความผิดพลาดแบบนี้ซ้ำอีกขออภัยลูกค้าที่ท่านที่ทำให้เจอภาพที่ไม่ประทับใจในการมาเที่ยวสำหรับผมแค่นี้จบ
อืม อา
อืม
ผมให้โอกาสด้วย
ใช่ๆ
อืม
ผมให้โอกาสด้วยผมจะ
ๆๆๆใช่
อ๋อยังดีที่เขารับฟังแล้วเขาแก้ไขไง
กลับไป จริง ครับผมนะและ
อา
อืม
ถ้าสมมุติว่าผมเป็นคนนี้คือผมก็ไม่อยากพูดแทนเขานะ
อา
ค่ะ
ถ้าผมเป็นเขาอะผมได้ยินแบบนี้ ผมจะกลับไปอีกด้วย
อากลับไปแล้วไปดูสิ
<laughs> กลับไปละ
ที่คุณพูดมาที่คุณพูดมาเนี่ยคุณทำอะไรบ้างแก้ไขอะไรบ้าง
แต่คือ ในใจไม่ได้คิดว่าจะกลับไปจับผิดนะ
อา
จะกลับไปแบบถ้าเขาตั้งใจแก้ไขเราควรให้โอกาสแต่ไหนๆก็ไหนๆฉันจะไปรีวิวซ้ำสองได้คอนเทนต์
เออ
เอออะไรอย่างงี้
เออ <laughs> ได้คอนเทนต์ด้วย
แซะให้ซีดแซะให้ซีดแซะให้แซะให้แซะให้ซีดแซะให้